โรงเรียนพระแก้ววิทยา ตั้งอยู่ที่บ้านท่าเจริญ หมู่ สิบสาม อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ มีเนื้อที่ สามสิบสี่ ไร่ หนึ่ง งาน เก้าสิบหก ตารางวา ก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบ เดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โดยมีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบเก้า คน โดยมีนายธีรัตน์ใจกล้า เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา และมีนายสมปราชญ์ยิ่งหาน เป็นรองผู้อำนวยการสถานศึกษา วิสัยทัศน์โรงเรียน สร้างคุณภาพการศึกษา น้อมนำศาสตร์พระราชา พัฒนาทักษะการเรียนรู้ มุ่งสู่ความเป็นสากล เอกลักษณ์ของสถานศึกษา ส่งเสริมกิจกรรม ทำสิ่งแวดล้อมดี เน้นวิถีพอเพียง อัตลักษณ์ของนักเรียน จิตอาสา วาจาไพเราะ พื้นที่บริการโรงเรียนพระแก้ววิทยา กำหนดเขตพื้นที่บริการในการรับนักเรียนเข้าศึกษาต่อ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ โดยกำหนดเขตพื้นที่บริการดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนบ้านพระแก้ว สอง โรงเรียนบ้านหนองขี้เหล็ก สาม โรงเรียนบ้านกระสัง สี่ โรงเรียนราชพัฒนา ห้า โรงเรียนบ้านแสนกลาง หก โรงเรียนบ้านพรหมสะอาด โรงเรียนพระแก้ววิทยา เห็นคุณค่าและความสำคัญในการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งเป็นหลักคิดในการดำเนินชีวิต ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ทรงพระราชทานไว้ เพื่อเป็นแนวทางการดำเนินชีวิตที่เน้นการพึ่งพาตนเอง และสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับการพัฒนาและการบริหารจัดการในภาคส่วนต่างๆได้อย่างเหมาะสม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาบูรณาการในหลักสูตรสถานศึกษา ในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ครูออกแบบหน่วยการเรียนรู้ และจัดการเรียนการสอน จัดฐานการเรียนรู้ต่างๆ และได้รับคัดเลือกให้เป็นสถานศึกษาแบบอย่าง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สถานศึกษาพอเพียง สองพันห้า ร้อยห้าสิบห้า จากกระทรวงศึกษาธิการ ด้วยความภาคภูมิใจ โรงเรียนได้ขับเคลื่อนกิจกรรมมาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้มีแหล่งเรียนรู้ตามความถนัดและความต้องการของผู้เรียนอย่างหลากหลาย ครูได้น้อมนำเอาแนวปฏิบัติ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามสองเงื่อนไข สามหลักการ สี่มิติ มาปฏิบัติเป็นแบบอย่าง ผู้เรียนได้เรียนรู้วิถีตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผู้ปกครองนักเรียน คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และชุมชน ให้ความร่วมมือในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และขยายผลสู่ชุมชน เป็นที่ยอมรับจากหน่วยงานและผู้ที่เกี่ยวข้อง มีการศึกษาดูงาน ขยายผลให้กับโรงเรียนในกลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพทางการศึกษา จนได้รับการรับรองเป็นสถานศึกษาพอเพียง โรงเรียนพระแก้ววิทยาจึงมีแรงบันดาลใจจากผลการดำเนินการที่ผ่านมา และมีความพร้อมในการพัฒนาสถานศึกษาพอเพียง ให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา แหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนพระแก้ววิทยาได้จัดให้แหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่เชื่อมโยงสอดคล้องกับบริบท ซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียนดังนี้ หนึ่ง ฐานการเรียนรู้ การส่งเสริมความเป็นเลิศด้านวิชาการ กิจกรรมที่หนึ่ง กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ได้แก่ การคัดลายมือ สื่อภาษาไทย การเขียนเรื่องจากภาพ การเขียนเรียงความ กับยานีสิบเอ็ด โคลงสี่สุภาพ ต่อคำศัพท์ภาษาไทย กิจกรรมที่สอง กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ได้แก่ อัจฉริยภาพทางคณิตศาสตร์ โครงงานคณิตศาสตร์ เวทคณิต เอแมท ซูโดกุ และคิดเลขเร็ว กิจกรรมที่สาม กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ ได้แก่ อัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์ โครงงานวิทยาศาสตร์ การแสดงทางวิทยาศาสตร์ สายโชว์ สิ่งประดิษฐ์วิทยาศาสตร์ กิจกรรมที่สี่ กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษา ได้แก่ กีฬาเชียร์ลีดดิ้ง แอโรบิก ตะกร้อ วอลเลย์บอล กิจกรรมที่ห้า กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ได้แก่ ศิลปะ ดนตรี นาฏศิลป์ กิจกรรมที่หก กลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างประเทศ ได้แก่ คอสเวิร์ด การเล่านิทานภาษาอังกฤษ สุนทรพจน์ภาษาอังกฤษ บอร์ดเกม กิจกรรมที่เจ็ด กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ได้แก่ ศาสตร์พระราชา นำพาชีวิต อนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น วิถีพุทธ รักสิ่งแวดล้อม กิจกรรมที่แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ ได้แก่ อาหารและขนมหวานพื้นบ้าน และกิจกรรมที่เก้า กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ได้แก่ กิจกรรมลูกเสือ กิจกรรมแนะแนว และกิจกรรมชุมนุม สอง ฐานการเรียนรู้ด้านคุณธรรมนำชีวีด้วยวิถีพอเพียง กิจกรรมที่หนึ่ง ศาสตร์พระราชานำพาชีวิต ใช้เป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับความรู้พื้นฐาน เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามห่วงสองเงื่อนไข หลักการสี่มิติ หลักการทรงงาน ศาสตร์พระราชา เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ในการเรียนและการทำงานอื่นได้ กิจกรรมที่สอง อนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่น ใช้เป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับกิจกรรมเข้าร่วมงานบุญประเพณีของชุมชน กิจกรรมที่สาม วิถีพุทธ เป็นฐานที่มีการเรียนรู้ทั้งทางด้านความประพฤติ ศีล สมาธิ ปัญญา เพื่อความเจริญงอกงามทุกขั้นตอนของชีวิต โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การกิน อยู่ ดู ฟัง ในชีวิตประจำวัน ที่มีสติสัมปชัญญะคอยกำกับ เพื่อให้ผู้เรียนพัฒนาตน จนเป็นกำลังสำคัญ ในการพัฒนาสังคมและสิ่งแวดล้อมให้เจริญสืบต่อไป กิจกรรมที่สี่ รักสิ่งแวดล้อม เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียน ตระหนักถึงความสำคัญของการใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่า ส่งเสริมค่านิยมแห่งการมีจิตสาธารณะ ให้นักเรียนรู้จักใช้คุณค่าของตนเอง ให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม สาม ฐานการเรียนรู้ยุวเกษตรพอเพียงวิถีธรรมชาติ เป็นฐานการเรียนรู้ที่ส่งเสริมพัฒนาทักษะอาชีพ ประกอบด้วยกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมที่หนึ่ง ฐานการเรียนรู้แคคตัสสับสี กิจกรรมที่สอง ฐานการเรียนรู้สวนสมุนไพรยินหยาง กิจกรรมที่สาม ฐานการเรียนรู้การเพาะเห็ดนางฟ้า กิจกรรมที่สี่ ฐานการเรียนรู้การทำน้ำหมักชีวภาพ กิจกรรมที่ห้า ฐานการเรียนรู้อังแก๊บโกบ การเลี้ยงกบ กิจกรรมที่หก ฐานการเรียนรู้การเลี้ยงมดแดงคอนโด กิจกรรมที่เจ็ด ฐานการเรียนรู้การเลี้ยงหอยเชอรี่สีทอง กิจกรรมที่แปด ฐานการเรียนรู้ปูนาน่ารัก กิจกรรมที่เก้า ฐานการเรียนรู้การเลี้ยงปลาสามสหาย กิจกรรมที่สิบ ฐานการเรียนรู้ผักสวนครัว และกิจกรรมที่สิบเอ็ด ฐานการเรียนรู้คาเฟ่พีน้ำสมุนไพร โรงเรียนพระแก้ววิทยา มีแนวทางในการดำเนินการในด้านต่างๆ ซึ่งสมควรได้รับการประเมิน ผ่านเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษาดังนี้ การบริหารจัดการด้านนโยบาย กำหนดนโยบายน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาขับเคลื่อนในสถานศึกษา ด้วยวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ของโรงเรียนที่เกิดจากการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย การบริการงานวิชาการ มีแผนงาน โครงการ กิจกรรมที่ส่งเสริมการบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การเรียนการสอน การบริหารงานทั่วไป พัฒนาอาคารสถานที่ และจัดแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน ดูแล รักษา ปรับปรุงอาคารสถานที่ และจัดการแหล่งเรียนรู้ในสถานศึกษาอย่างเหมาะสม การบริหารงานบุคคล โรงเรียนได้พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยมีแผนงานโครงการพัฒนาบุคลากรของสถานศึกษา เพื่อสร้างความรู้ ความเข้าใจ และตระหนักในคุณค่าของปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การบริหารงานงบประมาณ มีการวางแผนการดำเนินการ ตามแผน นิเทศ กำกับ ปรับปรุงการบริหารการจัดการงบประมาณ ติดตามบริหารการจัดการงบประมาณของสถานศึกษา ที่สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง วิธีการพัฒนาสถานศึกษาพอเพียง ให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา การวางแผน Plan ศึกษาสภาพปัจจุบัน ปัญหา และอุปสรรค วิเคราะห์ข้อมูล สร้างรูปแบบในการบริหารจัดการศึกษา โดยให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง มีส่วนร่วม เหมาะสมกับบริบทของโรงเรียน เพื่อกำหนดแนวทางการพัฒนา การบริหารจัดการศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยใช้รูปแบบพระแก้วโมเดล การลงมือปฏิบัติ ดู เป็นการสร้างความรู้ ความเข้าใจกับบุคลากรทุกฝ่าย เพื่อนำนวัตกรรม รูปแบบการบริหารโรงเรียน โดยใช้พระแก้วโมเดล โดยมีกลยุทธ์การดำเนินการดังนี้ หนึ่ง P Planning การวางแผน วางแผนการบริหารสถานศึกษาอย่างมีระบบและรอบคอบ ซึ่งรวมถึงการกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจน และการวางแผนเพื่อบรรลุเป้าหมายนั้น โดยคำนึงถึงความสมดุลและความยั่งยืน สอง R Resource Management การจัดการทรัพยากร จัดการทรัพยากร ทั้งทางด้านงบประมาณ พลังงาน และสิ่งแวดล้อม อย่างมีประสิทธิภาพ สาม A Adaptability การปรับตัว การปรับตัวและการเตรียมความพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา สี่ K Knowledge ความรู้ ส่งเสริมและพัฒนาความรู้ทั้งทางวิชาการ เพื่อให้ครูและบุคลากร มีความรู้ความสามารถในการจัดการเรียนการสอน ห้า E Engagement การมีส่วนร่วม สร้างความสัมพันธ์ที่ดี และการมีส่วนร่วมกับชุมชน และภาคีเครือข่าย หก A Accountability ความรับผิดชอบ มีความรับผิดชอบและตระหนักในหน้าที่การทำงาน เจ็ด W Well-being ความเป็นอยู่ที่ดี ส่งเสริมความเป็นอยู่ที่ดีของนักเรียน ครู และบุคลากรในสถานศึกษา เพื่อให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกาย และสุขภาพจิตที่ดี การตรวจสอบ เช็ค เป็นการประเมินผลและตรวจสอบการบริหารโรงเรียน จากการใช้นวัตกรรม การบริหารแบบพระแก้วโมเดล ซึ่งดำเนินการโดย เมื่อมีการดำเนินโครงการ หรือกิจกรรมเสร็จสิ้น จะมีการประเมินผล โดยผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย เพื่อนำผลการประเมินมาปรับปรุงพัฒนางานต่อไป สะท้อนผล Action ศึกษาปัญหาอุปสรรค จุดบกพร่องที่ต้องปรับปรุงแก้ไข และเผยแพร่การบริหารจัดการศึกษาโดยการบริหารแบบพระแก้วโมเดล เพื่อพัฒนาสถานศึกษาให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างต่อเนื่อง ข้อมูลด้านบุคลากร ผู้บริหารมีความรู้ความเข้าใจ มีความมุ่งมั่น ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี มีความสามารถในการขับเคลื่อน ในการถ่ายทอดประสบการณ์ มีส่วนร่วม สนับสนุนส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ ในการบริหารจัดการสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับบริบท ภูมิสังคม ผู้เรียน และท้องถิ่น ดำเนินการขยายผลการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่สถานศึกษาอื่นๆ ชุมชน องค์กร ภาคีเครือข่าย หน่วยงานภายนอกได้ ผู้บริหารมีนวัตกรรมการบริหารโรงเรียนพระแก้ววิทยาด้วยรูปแบบพระแก้วโมเดล เป็นการบริหารงานบนพื้นฐานของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยคำนึงถึงความคุ้มค่า ประสิทธิผล และประสิทธิภาพ มีกระบวนการวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ เป็นกรอบมาตรฐาน มีการกำกับ ติดตาม และประเมินผลอย่างรอบคอบ คณะกรรมการสถานศึกษา ตระหนักในความสำคัญ มีความรู้ความเข้าใจ และรับรู้ เห็นคุณค่า และศรัทธา มีส่วนร่วม สนับสนุนสืบสานกิจกรรม การขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของสถานศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษา ครูทุกคนมีความรู้ความเข้าใจ ปฏิบัติตน พัฒนาหลักสูตร หน่วยการเรียนรู้ และจัดการเรียนรู้ นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ ใช้สื่อและนวัตกรรมการเรียนรู้ เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจนเห็นผล และสอดคล้องกับบริบท ภูมิสังคม ผู้เรียน ท้องถิ่น และพหุวัฒนธรรม กับวิถีชีวิตจริง และโลกศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ได้อย่างเหมาะสม มีครูแกนนำครบทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ และมีแผนการจัดการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ ผู้เรียน นักเรียนตระหนักถึงความสำคัญ และเห็นคุณค่า มีความเข้าใจ และสามารถอธิบาย มีทักษะการทำงาน มีอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง และสามารถนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปใช้ในการดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างถูกต้อง สามารถปรับตัว พร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลงของสังคม เศรษฐกิจ สิ่งแวดล้อม และธำรงวัฒนธรรมความภาคภูมิใจของท้องถิ่น และสถาบันหลักของชาติ ปฏิบัติตนมีคุณสมบัติของคนไทยที่พึงประสงค์ มีจิตสำนึกที่ดี เป็นพลเมืองที่ดีต่อสังคม และสถาบันหลักของชาติ ตามพระบรมราโชบายของในหลวงรัชกาลที่สิบ
พ่อคือผู้
เพียงนี้
และผู้สร้างสรรค์
ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะพอเพียงนั้น
หลักนำใจ เพื่อใช้
จะต้อง
ชีวิต
ต้องทำจริงจัง
ให้เรารู้พอเพียงให้เรารู้ถูกผิด
แล้วก็พอเพียง ทฤษฎีนี้ใช้ได้ คือผม
ตามเส้นทางชีวิตของพ่อ เส้นทางเดินนี้ที่พ่อก้าวไป พ่อกลุยทางไว้ให้กับเรา ตามรอยพ่อนำไป จะพ้นทุกบรรเทา ตามรอยพ่อเถิดเราจะได้ดี รอยทาง